แล้วน้องรู้ไหมฮะว่าเราได้อะไรกลับมานะนั่นคือ skin ตัวใหม่ที่เป็นตัว epic กันนั่นเองครับน้องๆโอ้โห
Out of my mind, but my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายใน Sonic Speed Simulator กันนั่นเองโดยที่วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการแจกโค้ดเกมนี้กันนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าทุกคนว่าเกมเปิดใหม่ในรูปแบบนี้นะฮะจะมีโค้ดอะไรที่น่าสนใจกันบ้างถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเราใจผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองวิธีการใส่โค้ดนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ simple มากๆทุกคนอย่างแรกเลยให้เราเนี่ยกดไปที่ร้านค้านะฮะพอเวลาเรากดไปร้านค้าปุ๊บนะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างมันจะเขียนว่าแลกโค้ดนะฮะหรือว่าตัวโค้ดกันนั่นเองซึ่งโค้ดตัวแรกของเรานะครับน้องๆมันมีชื่อว่า Rider กันนั่นเอง RI นะฮะแล้วก็ DERS กันนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการกดรับโค้ดตัวนี้ไปเลยนั่นเองแต่ว่าโค้ดตัวนี้นะทุกคนผมได้ทำการใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วน้องรู้ไหมฮะว่าเราได้อะไรกลับมานะนั่นคือ skin ตัวใหม่ที่เป็นตัว epic กันนั่นเองครับน้องๆโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยนะแต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันทุกคนว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะระหว่างตัว epic นะฮะกับตัวธรรมดานะฮะดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นตัว epic มันจะใส่แว่นนะทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ใส่แว่นนะนั่นคือสิ่งที่ผมรู้เลยทุกคน และโค้ดตัวนี้นะทุกคนมันมีโค้ดเดียวด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมนี่งิดหลายเลยทุกคนว่าทำไมเกมนี้น่ะถึงมีโค้ดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะนึกว่าจะมีหลายโค้ดอาจจะแจกเงินอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าโอเคคร่าวๆมันภายในวันนี้น่ะก็จะมีแค่โค้ดตัวนี้ตัวเดียวนะฮะที่เราเนี่ยสามารถได้ skin เจ้าตัว epic กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะผมแล้วชอบการแจกโค้ดในรูปแบบนี้นะครับอย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
Time coming up. Out of my mind, but my time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.